เรียกว่าเป็นสัญญาณดีของวงการหนังก็ว่าได้นะคะ หลังหนังภาคต่อเรื่อง A Quiet Place Part ทู ของผู้กำกับจอห์นคราซินสกี้ทำรายได้เปิดตัวในสัปดาห์แรกของการเข้าฉายในอเมริกาสูงสุด สี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐค่ะแซงหน้าหนัง Godzilla versus. Kong ที่เคยทำไว้ที่ สามสิบสอง ล้านเหรียญเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วก็คาดการณ์นะคะว่ารายได้ของหนังเรื่องนี้ก็น่าจะปังค่ะ ทะลุ ห้าสิบแปด ล้านเหรียญในช่วงวันหยุด Memorial Day อีกด้วย ซึ่งการที่หนังระทึกขวัญเรื่องนี้สามารถโกยรายได้เปิดตัวสูงสุดนับตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของคนทำหนังนะคะ ที่จะช่วยยืนยันได้ว่าผู้ชมยังต้องการดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่ค่ะ แม้ภายหลังโมเดลการฉายหนังแบบคู่ขนานทั้งในโรงหนังแล้วก็ระบบสตรีมมิ่งไปพร้อมกันจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นล่าสุดค่ะ Cruella หนังที่spin-off จากการ์ตูน หนึ่งร้อยเอ็ด Dalmatians ซึ่งลงโรงฉายคู่ไปกับบริการสตรีมมิ่งของ Disney Plus แต่นะคะเมื่อดูรายได้เปิดตัวค่ะ ก็เป็นที่อันดับที่สองนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทางด้านพอลเดอการเรเบเดียนค่ะ นักวิเคราะห์สื่ออาวุโสของบริษัทข้อมูล Comscore ได้แสดงความเห็นว่ารายได้ Box Office ในสัปดาห์ที่ผ่านมา คือการพิสูจน์คำกล่าวว่ายุคโรงภาพยนตร์จบไปแล้วนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดอย่างสิ้นเชิงค่ะ